โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ Surat46 นั่นเองนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาครับจัด top 10 CM meta นะครับในตำแหน่ง CM นะครับ ก็ top 10 นี้ผมจัด ลงโหมด Head to Head นะครับนะเป็น 10 ตัวที่ผมคิดว่า ใช้งานได้จริงในโหมด Head to Head นะครับนะก็ในส่วนของอันดับ 10 นะครับผมก็จิ้มให้เป็นจูดเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับเป็นตัว111กิจแล็กนาล็อกนะครับ ตัวนี้การใช้งานผมว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ สามารถ อัพสมองหรืออัพกล้ามก็ได้นะครับตัวนี้เป็นสไตล์ box to box นะครับมีเน้น tackle เหนือชั้นด้วยนะ ราคาก็1,900นะครับ ก็ตัวนี้ยังใช้งานได้จริงครับมีสีดาวด้วยครับถ้าอยู่ติดตัวครับ ก็เรียนชงเรียนเชียงได้นะตัวนี้สามารถยืนได้นะครับสำหรับ CM นะครับตำแหน่งกองกลางนะครับผมนะสามารถจะยืน CDM คู่หรือ CM ผมว่ามันไม่ work นะตัวนี้ถ้ายืน CM หรือ CDM คู่นี่ผมว่าแจ่มนะครับผมก็ยกให้เป็นอันดับ 10 นะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับถัดมาในส่วนของอันดับที่ 9 นะครับนะผมก็ยกให้เป็นเชสฟาบิกัสตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ผมว่า ยืน CM ได้นะครับแต่ทรงคล้ายๆโมดิตนะตัวนี้ผมแนะนำอัพเลี้ยงไปเลยนะครับสำหรับเชสฟาบิกัสตัวนี้นะ ไม่เลี้ยงก็กล้ามนะครับ นะไม่เลี้ยงก็กล้ามนะ แต่แนะนำอัพไปทางเลี้ยงเลยแบบเป็นตัวจ่ายบอลเลยราคาก็ 2,000 ตัวนี้มี skill ติดตัวนะครับเป็น roulette แล้วก็มีคุณสมบัติส่งลูกไกลแล้วก็มี playmaker นะครับตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับ 9 แล้วกันนะครับสำหรับเชฟฟาบิกัสตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่คู่กันอีกตัวนึงก็ให้9รวมกันก็เป็นโมดิตนะครับตัวนี้ก็เท้าจะดีกว่าเชฟฟาบิกัสหน่อยเพราะว่าเท้าซ้ายเป็น 4 นะครับ เชฟฟาบิกัสเท้าซ้ายนะเป็น 3 เลยนะครับ ก็มีเปลี่ยนเลนนะครับ skill ติดตัวตัวนี้ก็น่าเล่นนะโมดิตกับเชฟฟาบิกัสครับแล้วแต่ความชอบครับ ผมยกให้เป็นแบบ9ร่วมนะครับ2ตัวนี้นะครับนะ สำหรับตำแหน่ง CM Mode Head to Head ก็ถัดมาในส่วนของอันดับ 8 นะครับผมยกให้เป็นเควินเดอะบอยตัวนี้นะครับ rate ก็สวยนะครับ work rate นะ ก็ แนะนำสามารถอัพสภาพร่างกายหรือเลี้ยงบอลนะครับแต่ผมแนะนำเลี้ยงบอลนะเควินเดอะบอยตัวนี้ขวา5ซ้าย5ด้วยนะ stat ก็โหดเอาเรื่องอยู่ มี skill ติดตัวเป็น roulette นะครับมีพลังแฝงพยายามเตะลูกขวางสนามนะครับยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะครับ ตัวนี้ราคาก็เกือบ 3,000 นะครับผมมองว่าใครแลกไว้ตอนนี้ กิจ2ปีใช่ปะมันใช้800จิ๊กซอว์มั้งผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด800จิ๊กซอว์มั้งคิดว่า น่าเล่นนะสำหรับเดอะบอยตัวนี้ ผมก็ยกให้เป็นอันดับที่8นะครับนะในโหมด Head to Head นะ ถัดมาอันดับ 7 เป็นเดวิดเบคแฮมนะครับตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับที่7นะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับของกิจฟุตตี้เวิร์ดนะ ตัวนี้ก็ถนัดเท้าขวานะครับแต่พลังแฝงเยอะเอาเรื่องนะครับตัวนี้เมนีเก่งครับแน่นอนครับ สามารถมาอัพสมองหรืออัพเลี้ยงบอลก็ได้นะครับ สกิลตัวมันเปลี่ยนเลยนะครับพลังแฝงมีพยายามเตะลูกของสนามยิงปั่นโค้งส่งลูกไกลนะครับยิงจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะครับถ้าไปเล่นโหมด Head to Head ผมแนะนำยืน CM คู่หรือ CDM คู่นะครับตัวนี้นะก็ผมยกให้เป็นอันดับ 7 แล้วกันครับสำหรับเดวิดเบคแฮมตัวนี้นะครับนะ ถัดมา อันดับที่ 6 ครับ ผมก็ยกให้เป็นซีดีซีดานตัวนี้นะครับผมมีในทีมอยู่นะแต่ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่ามีสัมปทาน2ตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวอะไรบ้างนะ ก็ซีดานตัวนี้สามารถเล่นได้ไหมก็ในโหมด Head to Head ก็เล่นได้สบายนะครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นส่งลูกไกลนะครับราคาก็เยอะอยู่นะครับมี playmaker ก็ยิงไซก้อยอยู่ราคาก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ2,600ก็มีสกิลติดตัวเปลี่ยนเลนนะครับ work rate สวยด้วยครับเป็นสูงกลางนะครับ ผมว่ากิจหน้า115น่าจะมานะซีดานเพราะว่ามันเป็นกิจกาลาติกอสไงเป็นทีมเรอัลมาดริดนะเป็นเกี่ยวกับยุครุ่งเรืองนะครับมันอาจจะมาก็ได้นะผมเลยมองว่ารอไปก่อนนะครับสำหรับใครจะซื้อมาเล่นนะ ถัดมาส่วนของอันดับ5นะครับ ผมก็ยกให้เป็นโซคราเตสตัวนี้นั่นเองนะครับ ขวา5ซ้าย5นะครับสามารถยืน CAM ได้นะครับตัวนี้ผมแนะนำอัพเลี้ยงไปเลยนะครับ โอ้ work rate สวย ซีดีตัวเปลี่ยนเลนมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงดูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับอันนี้คือคุณสมบัตินะครับสกิลติดตัวเป็นเปลี่ยนเลนนะครับ ตัวนี้ก็อารมณ์ฟิลกุลลิตนะครับนะฟิลกุลลิตนะครับแต่ความคล่องถ้าเลี้ยง ผมมองว่าน่าจะผิวกว่ากันลิตนะ แต่ผมยังไม่เคยจับนะโซกราเตสนะ แต่ด้วยจังหวะแบบมันตัว CM เนาะแล้วมันปรับลงมาเป็น CM นะตัวนี้ตัวเตสนี่เตสเล่น CM นะครับเล่นกลางลุกนะแต่ปรับมายืน CM นะน่าจะพิ้วอยู่นะ ราคาก็ไม่น่าแรงนะครับ2,600นะครับตัวนี้ผมก็ยกให้เป็นอันดับที่5นะครับใน top 10 CM นั่นเองนะครับผมนะ ก็ยกให้เป็นอันดับที่5นะครับสำหรับโซกราเตสตัวนี้ครับ ถัดมาในส่วนของอันดับ4นะครับนะผมก็ยกให้เป็นตัวนี้เลยบาสเตียน หรือชวายนี่นั่นเองนะครับนะ ใครสาย full team บาเยิร์นแมนยู ว่าตัวนี้สวยครับ work rate ด้วยปรับมาใหม่เป็นสูงสูงด้วยนะปกติอาจจะเป็นสูงกลางหรือเป็นกลางกลางครับมีสกิลติดตัวเป็นรูเล็ตนะครับ พลังแฝงก็มีส่งลูกไกลยิงดูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะครับตัวนี้สามารถยืน LM ได้นะครับแต่ผมแนะนำอัพเลี้ยงเลย หรือไม่ก็อัพรับรู้ก็ได้หรือกล้ามก็ได้ตัวนี้ไม่ได้หมดนะแต่ถ้าอยากคล่องๆอ่ะผมแนะนำไปอัพเลี้ยงครับราคาตอนนี้อาจจะแรงครับแต่ไปแลกในกิจเอา ใช้ประมาณ น่าจะ1,250จิ๊กซอว์ปะคิดว่านะก็อาจจะคร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับนะ ส่วนตัวมองว่าให้เป็นอันดับ4แล้วกันครับสำหรับบาสเตียนตัวนี้นะครับ โอเคนะอ่ะ ถัดมาในส่วนของอันดับ3นะครับ ก็ยกให้เป็นโทนี่โค้ดตัวนี้นั่นเองนะครับนะ สำหรับโค้ดตัวนี้ก็ ผมว่าเก่งนะครับขวา5ซ้าย5ด้วยครับ ใครแลกไว้ตอนกิจ2ปีด้วยพันจิ๊กซอผมว่าก็คุ้มนะ ตอนนี้ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ ถ้าใครยังไม่มีงบเปลี่ยนนะครับ ผมว่ายังใช้ได้นะครับ work rate กลางๆครับตัวเป็นรูเลตครับ พลังแฝงมี ส่งลูกไกลนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 4,000 ครับ ว่าน่าจัดนะ แต่ถ้าใครแลกมาตอน1,100อ่ะผมว่าคุ้มนะครับ ยังใช้ได้นะโทนี่โครสตัวนี้นะ แต่ถ้าจะซื้ออ่ะผมมองว่าราคายังแรงไปนะครับ แต่ถ้าใครมีในทีมก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ยกให้เป็น top 3นะครับ ในตำแหน่ง CM นะครับผมนะ ก็ถัดมาแล้วครับ ในส่วนของอันดับที่ 2 นะครับ ผมก็ยกให้เป็นตัวนี้เลยครับพาติกเวียล่านะครับ ตัวนี้ก็ถึง skill จะ 3 ดาว แต่ให้พลังงานมา 5 ดาวนะครับ สามารถ เอาไปยืน CDM ได้นะ ตัวนี้ผมอัพเป็นรับรู้นะครับ เป็นการมองหรือการรับรู้นี่แหละไอ้รูปสมองอะ ตัวนี้ผมก็มีติดทีมครับ ตัวนี้ใช้ยาวๆครับวิลล่าตัวนี้แต่ work rate อาจจะไม่สวยหน่อยนะ work rate มันเป็นสูงสูงครับ แต่ถามว่าไปยืน CDM กู้ได้ไหมได้นะครับนะ ที่ติดตัวเป็นรูเลตนะครับ พลังแฝงก็มีเน้น tackle นะครับ หรือได้ดู tackle แล้วก็โหม่งลูกทรงพลังนะครับถนัดเท้าขวานะครับซ้ายสี่ตัวนี้ก็จ่ายบอลก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เรื่องจ่ายบอลวิล่านะครับ บางคนก็ น่าจะเป็นกันนะ หรือไม่รู้เป็นแต่ผมไม่รู้นะ บางจังหวะแม่งถ้าเจอแบบคนปิงคนแหลกแบบ เราจะจ่ายออกไปแม่งจ่ายมั่วมากนะครับวีล่าตัวนี้นะ แต่ถ้าเราเอามันไปใช้งานถูกจุดนะตัววีล่าผมยกให้เป็นอันดับ2ครับในโหมด H2H นะ ก็ถัดมาอันดับ1ครับ เป็นใครไปไม่ได้นะ พ่อทุกสถาบันนะครับสำหรับรุดกุลลิตตัวนี้นะครับนะตำนานเชลซีเอซีมิลานนะครับ อาแจกนะครับ สามารถยืนได้ CM CDM ST นะครับเขามาตำแหน่ง CM นะครับแต่ยืนได้โอ้โห ขาดแต่ CB นะตัวนี้ <laughs> ก็ตัวนี้ผมแนะนำอัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับนะก็จะได้ความคล่องขึ้นนะครับตัวนี้นะเพราะว่าพลังงานมันให้มา 5 ดาวแล้ว skill ก็พลังอนาคตครับใช้ยาวๆนะครับ skill ติดตัวก็มีเปลี่ยนเลนนะครับ คุณสมบัติก็มีฟรีคิกทรงพลังนะครับ แล้วก็ playmaker แล้วก็โหม่งลูกทรงพลังนะครับ work rate สวยด้วยครับเป็นสูงปานกลางครับ ตัวนี้พ่อทุกสถาบันครับถนัดขวาซ้าย5ด้วย ผมว่าถ้าซื้อตอนนี้ราคาแอบแรงไปนิดนึงนะครับ 5,000 M แรงนะครับ ผมว่าไปแลกในกิจฟุตตี้เวิร์ดเอาก่อนมันหมดนะ เดี๋ยวผม จะว่าจะจัด ตัวที่น่าแลกนะครับของกิจฟุตตี้เวิร์ดนะแต่ผมจัดให้ดูนะครับนะว่าตัวไหนน่าแลกครับของแต่ละ week นะ โอเคนะสำหรับ top 10 CM วันนี้ก็ผมยกให้เป็น อันดับ1ครับยกให้เป็นลุดกุลลิตนะครับอันดับ2เป็นพาติกเวล่านะครับ3เป็นโทนี่โค้ดนะครับ4เป็นชไวนี่นะครับ5เป็นโซคาเตสนะครับแล้วก็6เป็นซินดีซีดานนะครับ7ผมยกให้เป็น เดวิดเบคแฮมนะครับ แล้วก็อันดับที่8นะครับเป็นเควินเดอะบอยนะครับอันดับ9ร่วมผมยกให้เป็นโมดิตแล้วก็เชฟฟาริกัสนะครับอันดับ10ก็จูดบิลลิงแฮมครับ อ่ะ ถามว่าอีกตัวหนึ่งล่ะตัวที่เข้ามาใหม่อย่างชไวนี่อย่างนี้อ่ะผมเอ้ยไม่ใช่ชไวนี่พูดผิดฟาไลนี่ครับ อย่างฟาไลนี่นี่ ผมก็ยกให้เป็น10ร่วมกับจุดนะเพราะว่าทำไมไม่ติดครับ10ก็คือมัน3ดาวครับแต่จุดมัน4ดาวนะ มันเล่นง่ายกว่านั่นเองครับผมก็เลยยกให้จูดเป็นอันดับ10นะครับนะ แต่ถามว่าใครมีเฟรนี่เล่นได้ไหมใครฟูลแมนอยู่ผมว่าก็สามารถเล่นได้ครับผมนะอ่ะ โอเคนะสำหรับ การจัด top 10 CM นะครับในโหมด H2H นะครับ meta ปัจจุบันนะครับก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมนะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะตอนนี้ผมมา stream นะครับทุกวันครับบ่าย3ถึง6โมงหรือบางวันบ่ายโมงถึงบ่าย3ครับแล้วก็ตอนนี้ช่องสามารถเปิดสมัคร member เป็น supporter ได้แล้วนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่สนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับถ้าไม่มีคนดูทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้แบบทำคลิปมาถึงทุกวันนี้ครับแบบมีคน support นะพี่ๆทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับ